ใครเลือกแว่นตาไปหนึ่งคนใช่ไหม
ค่ะ
ดีมากสองคนโอเค
เฮ้ยแต่เวลา present จะแบบ อย่างนี้นะ
อ่ะ น่าจะได้ครบละ
พี่ใส่ให้กับ เพราะว่าตอนถอดพี่
พี่คะหนูปักเอาตรงนี้นะ
สวยมากเลย ชอบชุด
ชอบเหมือนกัน
นะ
ชอบตั้งแต่ตอนลองแล้ว
อืม
เพราะว่าทุกที่ใจแต่กระโปรงไงแล้วเขาเลือกให้ใส่
พี่ก็ชอบจีนก็ใส่ชุดนี้ได้เราใส่กันได้ไง
อืม อืม
นะ จุ๊บก็สวยเนาะ
รองเท้าได้ไหม
ติดไหมให้อย่าให้เห็นเข็มกลัดได้ไหม เป็นชั้นชั้นใน เออ มันเห็นแล้วมันดูไม่น่า รู้สึกขายาวพาดอย่างนี้ได้
หญิงหญิงไหนหญิง
พี่ว่าคะใส่เสื้ออีกแบบเลยนะชอบอ่ะ
หญิงต้องใส่ถุงน่องด้วยถุงน่องอยู่ไหนหญิง ถุงน่องเดี๋ยวก่อนนะขอถุงน่องให้หญิงหน่อย
เป็นไงบ้าง สวยเลยอ่ะ
ขอถุงน่องให้หญิง
คุณนาย
ตอนนี้เราลองมาดูระหว่างรอหญิงใส่ถุงน่องมาดูแต่ละคนว่าเป็นยังไงบ้าง
สวยอะหญิง
ไหนทุกคนพอใจตัวเองไหมลุคใหม่ของตัวเอง พอใจไหมสวยขึ้นนะลองมาดูซิของเราเป็นแบบไหนนะตะกี้ที่พูดอะลุกขึ้น ตะกี้นี้ที่เราเลือก character เราเป็นแบบไหนนะ
รักสงบค่ะ แล้วก็
รักสงบ
น่ารักด้วยคิตตี้
น่ารักด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็ดู smart ขึ้นนะดู smart ขึ้น ลองมองดูซิว่าเพื่อน smart ไหม
smart ไหมคะ
smart ไหมดูเป็นคนที่ดูประสบความสำเร็จนะแล้วก็มี character ที่ดูสุขุมขึ้นดูน่าเชื่อถือขึ้น
เอาหูออกไปแล้วค่ะ
น่าเชื่อถือขึ้นโอเค รองเท้าอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับสามารถใส่สร้อยก็ได้แต่ว่ามันก็จะมาตีกันยุ่งกับตรงนี้นะครับเครื่องประดับถ้าจะใช้เป็นต่างหูต้องสีทองนะโอเค ผมเนี่ยจะรวบไปข้างหลังก็ได้นะครับจะได้เปิดให้หน้าดูสว่างเห็นไหมดูหน้าสว่างขึ้นเลอะๆเลยนะครับโอเคขอบคุณมากขอโบนัสไหนดูซิ ของโบนัสเนี่ย ก็จะดูเป็นผู้หญิงที่มี curve เยอะผมก็จะมี curve เพราะฉะนั้นตัวเสื้อผ้าก็ดูมี curve แล้วก็เป็นทรงที่แปลกนะครับทรงที่แบบดูโดดเด่นสะดุดตาเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราดูต่างจากคนอื่นเพราะเราสีขาวด้วยนะเราก็ต้องมั่นใจนะครับแล้วก็ทำให้เราดูสว่างดูเป็นผู้หญิงน่ารักนะโอเคขอบคุณค่ะ มาดูอัศมาซิ ชอบไหม อันนี้เนี่ยเราตามสัดส่วนนะครับใส่ยาวแล้วก็ใส่สั้นจำได้ไหมข้างบนยาวข้างล่างสั้นนะครับถ้าเกิดข้างล่างยาวอีกเขาจะดูตัวเตี้ยมากนะครับตัวนี้ texture มันเยอะนะครับสร้อยเนี่ยถ้าได้ใหญ่กว่านี้จะสวยมากนะครับพอเรามองมาแล้วมีจุดนำสายตาคือเส้นเห็นไหมเส้นของขุยขุยขุยแล้วก็มาเจอสร้อยวนๆก็จะมองแต่หน้านะครับโอเคขอบคุณมากสวยแล้วค่ะยุ้ยหน่อยดูยุ้ยหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ยุ้ยก็เป็นสาวสาวเท่แต่ว่ามีความผสมผสานนะ character ของตัวสปอร์ตเสื้อแจ็คเก็ตที่มันสปอร์ตแล้วก็กระโปรงซึ่งทันสมัยมากมีแบบว่าเนื้อบวมๆออกมานะครับ
บวมบวม
ตอนนี้เราก็ต้องดึงจุดสนใจไปที่บริเวณใบหน้านะครับมีสร้อยมารองนิดหนึ่งเพื่อให้หน้าดูน่าสนใจต่อไปครับ ชื่อ
ปอจูค่ะ
ปอจูปอจูเนี่ยกลายเป็น look ผู้หญิง smart เลยแบบ smart แบบดูทะมัดทะแมง ดูเหมือนแบบว่าเขาเรียก futuristic นะดูอนาคตเพราะฉะนั้นผมเราเนี่ยจะต้องตึงๆนะถึงจะสวย เราต้องแบบรวบตึงเป็นผู้หญิงแบบอนาคตอ่ะ
เพลงอนาคต
เราจะมาแบบทำผู้หญิงหวานอะไรไม่ได้เพราะว่า character ของชุดเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ดู smart ดีเนาะที่จะใช้ present โอเคขอบคุณค่ะสวยแล้วอันไหนต่อไปครับคนต่อไป
อ่า
เราทำ V shape เห็นไหมเราทำ V zone V zone ที่ใบหน้ามองมาแล้วเรามองอะไรมองที่ V zone ที่ใบหน้าเห็นไหมแล้วก็ เราก็มีจุดนำสายตาลงมานิดหนึ่งแล้วก็วนกลับขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ตัวกระโปรงเสื้อที่มันทรง A ก็จะช่วยอำพรางสะโพกนะครับโอเคไหม สบายตัวนะ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ ต่อไปไหนจิน
โลมาแล้ว
จินใส่สวยมากนะชุดนี้ก็ใส่แว่นตาด้วยก็จะดูเป็นผู้หญิงที่ เหมือนกับว่าเป็น young professional ที่แบบว่าเอาการเอางานแบบว่าทะมัดทะแมงแล้วก็ไม่กุยกลายมากแล้วก็เป็นคนที่ดู modern ไปในตัวนะครับเดี๋ยวลองดูซิผมเนี่ยทำยังไงให้มันเก็บแล้วดูไม่รุงรังเพราะตอนนี้ผมเรารุงรัง
มัว
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เลย แอนก็ดูสดใสนะครับด้วยต่างหูด้วยสร้อยด้วยความกุ้งกิ้งแล้วก็ตัวเสื้อที่หลวมดูสบายเป็นคนดูสบายสบายแล้วก็เป็นคนที่ดูแบบว่า ดูสว่างอะดูสว่างเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดผมนิดๆนะคือผมนะทิ้งลงมาก็ได้เปิดอย่างลักษณะเงี้ยข้างๆนิดนึงเพื่อให้เห็นตัวต่างหูหน่อยนึงนะครับแล้วก็สร้อยช่วยให้ดูตัวยาวขึ้นแล้วก็ดูน่าสนใจขึ้นขอบคุณครับ